กลับมาแล้วกับวงการจุ่มรอบที่สอง ไม่ได้สุ่มนานมาก ไม่ได้ทำเองเพราะขี้เกียจ Baby ที วี ยี่สิบ อ่ะ ก็ให้ดูตัวก่อน มีปลา งู หนู แมว แล้วก็ตัวสีเขียวเป็นเพนกวิน อยากได้ เดี๋ยวนะ
ไม่ตรงปกเนาะหนูอะไรฮะสระอูไม่อยู่ในนอหนูอยู่ตรงระหว่างกลางหอหีบกับนอหนู
เอาเดี๋ยวค่อยดูการ์ด การ์ดไม่รู้จะเป็นอะไรเหมือน แอบเห็นนิดนึง
เหมือนมีแอบเห็น
เดี๋ยวก็จะ โอ้
เมื่อเมื่อ
มีตา ตากิ้งหรือเปล่า อยากได้ตากิ้ง อุ้มคำได้รู้สึกว่าจะเป็นเพนกวิน
นะรู้สึกรู้สึก
แต่ไม่ใช่สกุชชี่
อ่ะหลับตาหลับตาหลับตา เขาจะ action นะหลับตาหลับตาหลับตาล้วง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 อ่ะเหลือกตาเหลือกตาหน่อยอ่า action หน่อยอ่า
secret
โอเค
อย่าพึ่งว่ะ แกะตาก่อน
แตะตา
อ๋อ ตานี้ก็จะเป็น ตากิ้ง
แล้วน้องเปียน้องเปียโทรมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วๆโอเค
เดี๋ยวค่อยพูด
อืม
เอาเรื่องวงการจุ่มก่อน
อืม
โอ้ทำไมมันเกลี่ยยากจัง
นี่เห็นไหม อ่ะหลับตาหลับตาหลับตาแล้วนะ
ไม่เป็นตาเฉยๆมันคือตา ไม่ใช่ต้องหลับตา มันคือตา
อ่า อืม โอ้โห
แต่กิ้งด้วย แต่กิ้งแต่กิ้ง รอบนี้ทำดี
<laughs>
รอบนี้ทำดี
อย่างปู จ้า ตัดหญ้าจักบาทอ่ะ
อุ๊ยหยิบยังอ่ะ
อันนี้ย่าง นี่นะฮะ
ทำไมมันอยู่ข้างในลึกจัง
ว้าอ่าอ่า acting หน่อย acting หน่อย
มัน
อ่าโอเคโอเค
มันคือตาเฉยๆ
โอเค อ๋อ
เออ ได้แล้วกว่าจะได้
สินค้าตรงปกไหม
ไม่ เพราะเขาไม่มีเพนกวิน นี่เพนกวินแล้วก็ใส่ตาเข้าไป
อืม
สองได้
<laughs> อืม
ก็ตากิ้งได้ปกติ
จ้า
แต่ตาก็
โอเค
ตรงปกเอง
ไหนไหนไหนตรงปกไหมอ่ะโชว์โชว์เพื่อนๆหน่อย
อุ้ย น้องสั่ง บี พี ที มาแล้วสองตัว
อืม
สองกล่อง สั่งมาจริงๆ
อืม
เดี๋ยวมาแกะของจริงให้ดูไม่รู้ใครจะส่งมาให้หรือเปล่า
โอเคไปแล้วครับ สวัสดีครับ
แม่น้องอยากให้คนส่งมา